สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนนะคะอยู่กับ Ning ค่ะในเพจ Ning อสังหาพะเยาและช่อง YouTube ค่ะ Ning อสังหาพะเยาค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนค่ะมาชมสวนมะขามค่ะนะคะสำหรับสวนมะขามที่เราจะพาทุกคนมาชมวันนี้นะคะ เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ค่ะ สอง งานค่ะ แปดสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ การเดินทางมาที่สวนมะขามแห่งนี้นะคะ เดินทางง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนก็คือเข้าจากถนนพหลโยธินนะคะ เส้นพะเยาเชียงรายค่ะ ก็คือเข้ามาจากตรงโน้นนะคะ ประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ ก็จะถึงสวนมะขามแห่งนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะ ได้ดูบรรยากาศรอบๆสวนมะขามกันก่อนค่ะ นี่เลยนะคะ บริเวณด้านหน้าของสวนมะขามนั่นเองนะคะ แล้วก็ เส้นนี้นะคะ สามารถที่จะทะลุไปออกนะคะ สามแยกสะพานขุนเดชได้ด้วยค่ะ ก็คือสามารถที่จะออกได้หลายเส้นทางนั่นเองนะคะ สำหรับด้านหน้าของที่ดินนะคะ ก็ติดถนนสาธารณะนะคะ ก็คือเส้นนี้ละค่ะ แต่ว่าถนนสาธารณะเส้นนี้เนี่ยก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะคะ แล้วก็ด้านข้างของที่ดินฝั่งนี้นะคะ ก็จะติดกับถนนสาธารณะเช่นกันนะคะ ก็เป็นถนนดินแดงนะคะ ทุกคนก็ยังเป็นถนนดินแดงอยู่ จริงๆแล้วนะคะสวนมะขามที่นี่เนี่ยไม่ได้ไกลจากตัวเมืองพะเยาเลยนะคะ ก็คือห่างจากตัวเมืองพะเยาเนี่ยประมาณสัก สาม กิโลนะคะ ห่างจากท็อปเนี่ยประมาณสัก สอง กิโลนะคะ ทุกคนโดยประมาณนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ตรงเสาต้นนี้นะคะ ยาวไปจนสุดด้านหลังโน้นนะคะ ก็จะเป็นขอบเขตด้านข้างของที่ดินฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เนี่ยจะกว้างอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ด เมตรนะคะ ไปจดด้านหลัง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูด้านหลังกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ ดูด้านหน้าที่ดินรอบๆกันก่อน แล้วก็ขอบเขตนะคะ ด้านหน้าที่ดินเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่เสาต้นนี้เหมือนกันค่ะนะคะ ไปจนจดนะคะ โน่นเลยค่ะ ต้นไม้ต้นโน้นนะคะ อ่านะคะ หน้ากว้างของที่ดินก็ประมาณ สามสิบห้า เมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าหน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้เนี่ยตั้งแต่เสาต้นนี้แล้วก็ถึงตรงไหนนะคะ เขาปักหมุดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปักขอบเขตเอาไว้เรียบร้อยนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าของน่าจะล้อมรั้วลวดหนามเอาไว้นะคะ แต่ว่า คือแปลงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเจ้าของเขาที่ขายเนี่ยเนื่องจากว่าอายุเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาดูแลก็เลยขาย ถนนเส้นนี้นะคะ ทุกคนก็มีคนสัญจรผ่านไปมาตลอดนะคะ เพราะว่าเป็นทางลัดเนาะ มันสามารถที่จะลัดไปออกได้หลายเส้นนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ ถ้าออกตามทางรถที่เขาขับไปนะคะ ก็จะไปออกเส้นพหลโยธินค่ะ ไปออกหน้าเรือนจำนะคะ ขอบเขตด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เสาต้นนี้ นี่ นะคะ แล้วก็ยิ่งยาว ไปจนสุดด้านหลังเลยค่ะ โน่นนะคะ ตามหัวเสานี่เลยค่ะทุกคนนะคะ สำหรับด้านข้างฝั่งนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า เมตรค่ะ แล้วก็สายไฟนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านบนนะคะ ตอนนี้แปลงนี้นะคะ แล้วก็ชาวบ้านแถวๆนี้เนี่ยเขากำลังขอเขาเรียกว่าไฟเกษตรอะนะคะ สำหรับเอามาใช้งานแถวนี้นะคะ ต้องบอกว่าน้ำไฟยังไม่ถึงนะคะ ไฟเกษตรเนี่ยจะได้ประมาณกลางกลางปีนะคะ ก็คือประมาณเดือนมิถุนา แล้วก็บอกเลยค่ะว่าแปลงนี้อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองพะเยานะคะ ถ้าหากว่าใครซื้อไปตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างได้เปรียบเลยค่ะทุกคน เพราะว่าแปลงนี้แอบกระซิบนิดนึง เจ้าของนะคะขายต่ำกว่าราคาประเมินด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าลูกค้ากำไรทันทีที่ซื้อไปเลย ไปค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนค่ะเข้าไปเดิน ในสวนมะขามกันนะคะ ว่าสวนมะขามที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ใครนะคะมองเห็นโอกาสนะคะ ใครอยากได้สวนมะขามหรือว่าอยากได้ที่ดินนะคะ อาจจะไม่ได้มาปลูกบ้านอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ว่าซื้อเก็บไว้เพื่ออนาคตก็ได้นะคะ เพราะว่าแถวนี้เนี่ยก็มีเจ้าของหมดแล้วค่ะ เขาจับจองเป็นเจ้าของกันหมดแล้วนะคะ อย่างแปลงข้างๆที่เราเห็นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็ทำเป็นฟาร์มวัวค่ะ เอาไว้เลี้ยงวัวนะคะ ส่วน ด้านล่างนู่นนะคะ เขาก็ทำเป็นฟาร์มกล้วยค่ะ ก็คือปลูกต้นกล้วยนั่นเอง แล้วก็แปลงนี้นะคะ เขาปลูกมะขามเอาไว้ ก็จะมีต้นมะขามอยู่ประมาณ สามสิบสาม ต้นนะคะ แล้วก็ต้นมะม่วงเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ด ต้นค่ะทุกคน แล้วก็มะม่วงมะขามนะคะ พร้อมเก็บ ทุกต้นแล้วนะคะ ก็คือเอาง่ายๆว่าออกลูกกันทุกต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนกล้องค่ะ ให้ทุกคนนะคะ ได้เห็นกัน นี่เลย อ่า นะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน สวนมะขามเขาโล่งแล้วก็สะอาดมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในค่ะ ไปกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปชมสวนมะขามกันนะคะ เดี๋ยวทุกคนตามหนิงมาเลยค่ะ ถ้ามองจากด้านในของสวนนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ก็จะเห็นด้านหน้าของสวนนะคะ เขาปักเขาเรียกว่าอะไรคะ ปักเสาเอาไว้เรียบร้อยนะคะ แสดง แสดงขอบเขตของที่ดินชัดเจนค่ะ สำหรับฝั่งนี้เนี่ยเขาก็จะล้อมรั้วลวดหนามเอาไว้นะคะ นี่เลย มีอนาคตแน่นอนค่ะทุกคน อีกหน่อยที่แถวนี้แพงค่ะ บอกเลยค่ะทุกคนนะคะ ใครซื้อได้รีบซื้อนะคะ ใครมีกำลังก็ซื้อเก็บนะคะ หรืออยากเป็นชาวสวนนะคะ ก็มีมะขามนะคะ ให้เก็บลูกนะคะ เก็บขายกัน พอดีเจ้า เจ้าของเนี่ยคือเขาปลูกแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลนะคะ ก็เลยไม่มีคนมาเก็บมะขามนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าใครซื้อไปแล้วก็สืบทอดต่อนะคะ ก็สามารถบำรุงดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำได้เลยค่ะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นขอบเขตด้านข้างฝั่งนี้นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่เสาต้นนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ ยิงยาวไปจนสุดด้านหลังโน่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูด้านหลังกันโน่นเลยนะคะ มีเสาไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะโฉนดครุฑแดงค่ะ พร้อมโอนนะคะ วงเล็บนะคะว่าโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนไม่ได้ติดภาระจำนองอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ บอกก่อนค่ะว่าราคาประเมินของที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาท แต่ว่าวันนี้ค่ะเจ้าของนะคะเขาขายในราคาที่ หนึ่งล้านสามแสน บาทค่ะ ถูกกว่าราคาประเมินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูด้านในกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ทุกคนขนาดไม่ค่อยมีคนมาดูแลนะคะ ก็ยังสะอาดเอี่ยมขนาดนี้นะคะ ก็สวนเขาโล่งๆโปร่งๆนะคะ ไม่รกนะคะ ไม่มีหญ้ามาขึ้นให้กวนใจนะคะ ก็มีบ้างนะคะ หญ้าเตี้ยๆนะคะ ไม่ได้ขึ้นเป็นแบบเป็นป่าเป็นเขารกรุงรังอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ แล้วก็แถวนี้เนี่ยบรรยากาศดีด้วยนะคะ ตอนนี้ที่เรามาถ่ายกันก็ ช่วงเย็นๆแล้วนะคะ ห้าโมงนะคะ ห้าโมงครึ่งนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ นี่ นี่ แถวนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ที่ดินแถวนี้มีราคานะคะ เพราะไม่ได้ไกลจากตัวเมืองพะเยานะคะ เข้ามานิดหน่อยแล้วก็ อีกหน่อยค่ะ แถวนี้เนี่ยพัฒนาหมดค่ะ นี่ค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เห็นป้ายค่ะ ให้ทุกคนได้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ ของที่ดินแปลงนี้นะคะ ถึงขนาดจะต้องมีการติดป้ายกันเลยทีเดียวค่ะ ทุกคนนะคะ ก็คือห้ามบุกรุกนะคะ ห้ามขุดจิ้งหรีดในสวนนะคะ หรือภาษาเหนือค่ะ เขาเรียกว่าห้ามขุดจิกกุ่งนั่นเองนะคะ เพราะว่าเวลาที่มาขุดกันแล้วนะคะ ชอบทิ้ง เขาเรียกว่าอะไรคะ ทิ้งหลุมนะคะ ทิ้งขุยนะคะ หรือว่าเศษดินนะคะ หรือว่ากองดินไว้ให้ดูต่างหน้านะคะ เจ้าของเขาก็เลยมีการเอาป้ายมาปักเอาไว้นะคะ ห้ามขุดจิกกุ่งในสวนนั่นเองนะคะ อ่า นี่ค่ะนะคะ ออกลูกนะคะ ออกฝักแล้วทุกต้นนะคะ ไม่รู้ว่าภาษากลางเนี่ยเขาเรียกอะไรนะคะ มะขาม แต่ถ้าภาษาเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าขวักค่ะ ออกขวักแล้วนะคะ นี่ อ่า นะคะ เก็บกินได้เลยเป็นมะขามหวานนะคะ ทุกคน แต่ว่าไม่มีใครมาเก็บนั่นเอง เพราะว่าทางเจ้าของสวนเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เข้ามานะคะ นี่เลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บมะขามนะคะ กินกันสดๆค่ะ ให้ทุกคนได้ดูค่ะว่ามันเก็บกินได้แล้วนะคะ แล้วก็มะขามเนี่ยออกลูกออกดอกออกผลทุกต้นนะคะ ไม่รู้ว่าสรรพนามเขาเรียกอะไรนะคะ แต่ที่รู้แน่ๆนะคะ ภาษาเหนือขวักค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ แกะกินกันจากต้นเลยค่ะทุกคนนะคะ มีทั้งมะขามสุกแล้วนะคะ แล้วก็อมสุกอมไม่สุกนะคะ เขาเรียกว่าภาษาเหนือเขาเรียกว่าเกิ้มนะคะ มันเกิ้มอยู่นะคะ นี่เลยนะคะ เก็บกินกันนะคะ สดๆเลยนะคะ ขอลีลาการกินมะขามนิดนึงค่ะนะคะ อยากเห็นลีลาการกินมะขามค่ะ โอ้โหนะคะ หันหน้ามานิดนึงก็ได้ค่ะ ไม่มีใครขบนะคะ อันนี้นี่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 ทุกคนคะ อันนี้คือมะขามที่เราเก็บมาจากต้นเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวจะกินให้ดู นี่ค่ะทุกคนนะคะ มะขามที่เราเพิ่งเก็บมาจากต้นเมื่อกี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าทานได้นะคะ นี่เลย อืม มะขามหวานจริงค่ะ ต้องบอกว่า ปกติเนี่ยเป็นคนชอบกินมะขามอยู่แล้วนะคะ ขออนุญาตนะ <laughs> ปกติชอบกินมะขามอยู่แล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็สวนคุณลุงเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ไม่มีใครมาเก็บนะคะ บางทีเนี่ยนะคะ ด้วยความที่แบบว่ารู้จักใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกว่าบอกบอกบอกแฟนนะคะ บอกว่ามาเก็บกินเลยนะคะ เก็บฟรีค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ กินได้เลยอะไรอย่างนี้ อืม ก็เลยได้มะขามนะคะ ไปกินไปกินฟรีๆนะคะ หลายรอบเหมือนกัน ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนค่ะมายืนอยู่นะคะ ด้านหลังของสวนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมองค่ะ จะแพนกล้องนะคะ ให้ทุกคนเห็นค่ะ จากข้างหลังไปข้างหน้าสวนค่ะ มาค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ด้านหลังของสวนแล้วนะคะ บริเวณด้านหลังนะคะ ทุกคนก็จากมุมนี้ละค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะ จากมุมนี้ค่ะ ยาวไปนะคะ จนถึง หลักหมุดหรือว่าเสาต้นโน้นค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็กว้างอยู่ที่ สามสิบห้า เมตรค่ะ แล้วก็ด้านหลังของสวนนะคะ สวนนี้เนี่ยก็จะเป็นลำเหมืองสาธารณะค่ะ ที่ไหลผ่านด้านหลังของสวนมะขามแห่งนี้นะคะ วิวนะคะ ทุกคนตอนเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่มาถ่ายนะคะ ทุกคนหน้าหนาว ห้าโมงครึ่งเกือบจะหกโมงนะคะ แสงมันก็จะไม่ค่อยมีนะคะ แต่มันก็จะได้บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากสร้างบ้านสวนนะคะ หรือว่าอยากแบบเอ่อสร้างโคกหนองนานะคะ แล้วอยากได้ที่ดินเนี่ยแปลงไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ แปลงนี้เหมาะมากๆ แล้วก็รูปแปลงของเขาเนี่ยก็เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ โฉนดด้วยนะคะ ทุกคนโฉนดครุฑแดงค่ะ แบ่งขายก็ยังได้เลยนะคะ ซื้อเก็บก็ยังได้เลยนะคะ ใครอยากเป็นเกษตรกรนะคะ ซื้อแปลงนี้ไปพัฒนาต่อก็ได้เลยเช่นกันนี่นะคะ ตอนนี้ยืนอยู่ด้านหลังสวนมะขามค่ะทุกคนนะคะ จากมุมนี้นะคะ เรื่อยด้านโน้นก็จะเป็นด้านหน้าของสวนมะขามนั่นเองนี่เลย เดี๋ยวแพลนให้ทุกคนนะคะ ดูรอบๆค่ะ อ่า บอกเลยนะคะ แปลงนี้ใครซื้อไปกำไรแน่นอนค่ะ ราคาประเมินนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาทค่ะ ราคาขายของเรานะคะ วันนี้ หนึ่งล้านสามแสน บาทเท่านั้นเอง นี่เลยค่ะ ทุกคนนะคะ ที่ดินเพื่อนบ้านนะคะ แปลงติดติดกันค่ะ ตอนนี้ก็ไถเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเตรียมปลูกหรือว่าเตรียมลงอะไรนะคะ นี่เลย ขอบเขตด้านข้างของฝั่งนี้นะคะ ติดกับที่ดินของเพื่อนบ้านค่ะ นี่เลยนะคะ มองจากมุมนี้นะคะ ด้านหลังของสวนมะขามค่ะ ไปบริเวณนะคะ โซนด้านหน้าของสวนมะขามที่ติดกับถนนสาธารณะนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ วันนี้เรามารีวิวกันที่สวนมะขามนะคะ รีวิวกันแบบสดๆนะคะ เห็นกันแบบจะๆนะคะ ถ้าใครชอบใครพอใจนะคะ อยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถติดต่อหนิงเข้ามาได้นะคะ ทุกคนคะ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้ก็ไม่เลวเลยค่ะสำหรับ สวนมะขามที่นี่นะคะ ทุกคนดูด้านหลังหนิงซะก่อนนะคะ background ใช้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบประมาณนี้นะคะ อยากใช้ชีวิตสงบนะคะ ใช้ชีวิต slow life นะคะ วันนี้มาตะตอนยอนกันได้ที่จังหวัดพะเยาค่ะ ตอนแรกนะคะทุกคนที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายว่าสวนมะขามแปลงนี้ค่ะ คุณลุงนะคะตั้งใจที่จะทำเป็นเกสต์เฮาส์นะคะทำเป็นบังกะโล เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ ตอนเย็นๆแบบที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ทั้งด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านหน้าที่ดินนะคะ ก็คือบรรยากาศดีนะคะ วิวสวยอากาศดี แต่ว่านะคะเหมือนเดิมค่ะ ลูกๆเนี่ยเขาเขาบอกว่านะคะ วันนี้ไม่อยากให้พ่อกับแม่เหนื่อยนะคะ เพราะว่าถ้าทำบังกะโลปุ๊บหรือทำเกสต์เฮาส์ปุ๊บเนี่ยพ่อกับแม่ก็ต้องมาดูแล ก็เลย เลิกล้มโปรเจกต์ไปนะคะ แล้วก็ขายดีกว่านะคะ เพราะว่าทั้งสองท่านก็มีอายุละนะคะ ก็เลยประกาศขายค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับสวนมะขามนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานแปดสิบ แปดสิบเจ็ดตารางวานะคะ ต้องบอกว่านะคะสวนเขาค่ะดูดีนะคะ แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านน่าอยู่มากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะชอบบรรยากาศแบบนี้แนวนี้นะคะ สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าสนใจนะคะ สามารถติดต่อหนิงได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ เจ็ด สี่ แปด ห้า สาม สาม เจ็ด นะคะ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ เค เอ เอ็น เอ็น เอ เอ็น เอ ที ค่ะ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะ แล้วก็สามารถค่ะติดตามนะคะ เราได้ทั้งในเพจและช่องค่ะ หนิงอสังหาพะเยาค่ะ ยังไงนะคะ ฝากทุกคนค่ะ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ยังไงฝากสวนมะขามแห่งนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ